หน่อยครู
งามแล้วจั่งซี้ล่ะ
เสื้อใส่ได้บ่บุนี่ครูใส่ใส่ได้
เบอร์ XL ได้อยู่มั้ง
บ่ XL เขาเอาเบอร์ 3X มาให้เรา
XL
อ้าว
แค่เบิ่งก่อนบ่ได้
ถือโอกาสมาไหว้
ขอบคุณมาก ก็
สุขสันต์ปีใหม่ค่ะ
ดีปีใหม่บ่
แม่นค่ะ
ปีใหม่
มาบอกบุญครู
<laughs> บอกบุญนำล่ะครับมา บอกบุญขึ้นบ้านใหม่
ดีมีแรงอยู่ดีมีแรง ร่ำรวยไปหน้า สุขภาพแข็งแรง คิดการสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา แสดงหนังก็ขอให้คนเบิ่งหลายหลาย ร้อยล้านพันล้านวิวพู้น พันล้านพู้นล่ะให้คนซื้อบัตรซื้อหยังพู้นล่ะ
ค่ะ
ดีละดีละ
โทรมาว่าแต่ครูบ่ว่างในมื้อนี้ว่างพอดีก็เลยโอ้
ว่างมื้อนี้ว่าง
ว่างพอดีเลย ก็ว่างพอดีกันพอดีล่ะ
มื้ออื่นก็มันสิเฮ็ดหยังหลายอย่างเดี๋ยวสิบ่ว่าง
มื้ออื่นก็ ต้องไปแต่บ่ายๆแน่ล่ะครับก็ไกลอยู่บุรีรัมย์
ครับ
200โล
อันนี้บ่ได้ลงมาเตรียมงานเตรียมหยังบ่เตรียมหยัง
ก็ออกจากบุรีรัมย์แล้วก็สิวนเวียนอยู่แถวนี้ก็สิได้อยู่บ้านนำนะครับ
ครับ
เตรียมงานไปนำอยู่บ้านนำ จะมีขึ้นไปปราจีนอยู่หน่อยหนึ่งกับบุรีรัมย์อีก
ครับ
บางทีก็แม่หน่อยอาจจะอยู่เตรียมงานท่า
อยู่ก็สิแม่นแม่หน่อยเนาะอยู่
ครับ
เอาแม่น้อยอยู่บ้านบ่
จ้า
ต้องเตรียมงานเตรียมหยังนำนะครับ
ว่างครูก็แวะไปเล่นก็ได้
ครับ
ว่างก็ <laughs> เบิ่งในคลิปก็เห็นอยู่บ้านก็แวะไปโลด
ครับ
<laughs> บางทีโอ๊ยเวลาว่างตรงกันมันยากเนาะครับเนาะกับครูก็มีงานหลายหม้องอยู่
มาก็เมื่อยแอแหล่ผู้ใดดอก
มาบางเทื่อก็นอนวึบวึบจั่งซี้ล่ะก็ไปเฮ็ดงานก็เข้าห้องพักก็นอนก็บ่ค่อยมีเวลา
ครับ
ศิษย์มีครู อยู่ที่ไหน ก็เจริญ สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็ขาดบ่ได้นะครับ สวัสดี FC พลังเงียบทุกคนนะครับเนาะ เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนำนะครับเนาะ เพื่ <coughs> อเป็นกำลังใจในการเฮ็ด คลิปต่อๆมาต่อๆไป ขอขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอด จากคลิปเปิดหัวไปนะครับเนาะอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ได้เดินทาง ฮอดบ้าน <coughs> นะฮอดบ้านหนองคูจังหวัดศรีสะเกษแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วกะนะครับเนาะ ได้เดินทาง ไปหา ครูตั้มนครินทร์นะครับ หรือ ถ้าเรียกภาษาทางการก็อาจารย์ตั้มนครินทร์นะเป็นไผ พ่อๆแม่ FC นะฮู้อยู่แล้วนะครับเนาะ หรือหลายๆคนก็อาจสิยังบ่ฮู้นะ เนื่องจากมาตามทีหลังมาตามหลังๆนะครับ <coughs> ครูตั้มนครินทร์เนี่ย เป็นครูสอนหมอลำอีหล่าคนแรกนะครับเนาะสอนร้องสอนลำนะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งลำซิ่งเป็นญ้อนไผก็ญ้อนครูตั้มนครินทร์นี่แหละครับนะเป็นคนสอน แต่สอนยังบ่ครบนะครับเนาะ นะน้องได้แค่สอนได้แค่ยกนะยกหนึ่งยกสองได้แค่นั้นนะครับเนาะน้องก็ได้ไปขึ้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนนะครับเนาะก็เลยเรียนบ่จบนะครับเนาะนะเพราะว่าตามจริงลำซิ่งมันบ่ได้มีแค่ยกสองยกนะครับเนาะมันมีหลายกว่านั้นนะครับเนาะมันมีหลายกว่านั้นอีหล่าก็ได้มาส่วนหนึ่งนะครับเนาะได้มาส่วนหนึ่งแต่ก็เป็นพื้นฐานที่ดีนะครับเนาะในการต่อยอดอีหล่า <coughs> ถึงเวทีแล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยนะครับเนาะครูตั้มนครินทร์นะครับ ก็ได้แต่งเพลงนะประจำตัวของอีหล่าให้พร้อมนะครับเนาะพ่อแม่ FC อาจจะเคยได้ยินมาตลอดนะตั้งแต่อีหล่าขึ้นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานะครับเนาะอีหล่าร้องมาตลอดนะครับนะรัตนพรวอนแฟนนะครับนั่นแหละครับเพลงที่ครูตั้มแต่งให้นะในเนื้อหาเพลงก็เป็นการบรรยายตัวตนของน้องที่มาที่ไปและก็ถ้าฟังดีๆในเนื้อเพลงสิมีบอกพร้อมนะครับเนาะว่าครูตั้มนครินทร์เป็นคนสอนร้องสอนลำนะครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ครูตั้มแต่งให้คือกันก็คือเพลงจากใจรัตนาพรนะครับนะเพราะว่า FC ต้องแยกออกจากกันนะสองเพลงนี้นะครับรัตนพรวอนแฟนก็คือเพลงเร็วจากใจรัตนพรคือเพลงช้านะครับนะสองเพลงแต่จากใจรัตนพรนี่อีหล่าโดนๆร้องเทื่อหนึ่งแต่ว่ารัตนพรวอนแฟนนี่ร้องแทบประจำแทบทุกงานแทบทุกคืนที่ขึ้นแสดงนะครับเพราะมันเป็นเพลงบ่งบอกตัวตนของน้องนะครับเนาะรัตนาพรวอนแฟนเป็นเพลงบอกตัวตนหอบฝันมาหลังฮ้านเป็นเพลงแจ้งเกิดนี่แหละครับนะมันเลยขาดบ่ได้สองเพลงนี้นะครับ อีหล่าไปหยังนะครับ ไปหาครูตั้มคือไปสวัสดีปีใหม่นะครับ ไปสวัสดีปีใหม่ไปอวยพร แล้วก็ถือโอกาสนะครับ ถือโอกาสชวนนะครับ ชวนครูตั้ม เชิญครูตั้มไปร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่พร้อมนะครับเนาะ เพราะว่าครูตั้มเคยเปรยๆไว้นะครับเนาะ ว่าเรื่องขึ้นบ้านใหม่อ่ะ ครูตั้มอะอยากไป แต่ว่าเหมือนประมาณว่า เอาตรงๆนะครับเนาะ จากใจของอาจารย์นั่นแหละ ถ้าคนเป็นอาจารย์คือ อาจารย์ทุกคนน่ะก็อยากให้ลูกศิษย์มาเชิญด้วยตัวเอง เอาตรงๆได้แหละนะครับเนาะ นะ คือหลายคนอาจจะมองว่าคือถืออีโก้แท้ มันก็มองว่าบ่เป็นอีโก้ก็ได้ แต่ว่าคืออย่างน้อยถ้าลูกศิษย์เอ่ยปากชวน ก็กลายเป็น มันก็จะเป็นประมาณว่า ลูกศิษย์เขาตั้งใจมาชวน เฮาก็ไปจั่งซี้นะครับเนาะ แต่ว่าถามว่าถ้าอีหล่าบ่มาชวนนี่ ครูตั้มไปได้บ่ ไปได้แน่นอนครับนะ แต่ว่าลึกๆ ในส่วนลึกของอาจารย์ก็คืออยากให้ลูกศิษย์น่ะมาเชิญ มาเอิ้นนั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับ ภาษาบ้านเฮามาเอิ้นนะครับ อีหล่าก็เลยมาเอิ้นไปทำบุญนำกัน ก็รอเบิ่งนะครับเนาะ วันที่ 31 ธันวานี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่อยู่ที่บ้านหนองคูนะครับ เพราะว่า แล้วก็ <coughs> โอ๊ย พ่อเอกบอกว่า งานวันที่ 31 งานวันที่ 31 นี่คือ เป็นผ้าป่าด้วยนะครับเนาะ แล้วก็เช้าวันที่ 1 มีรถแห่สาวน้อยเต้ยเสดิร์ด เป็นงานขึ้นบ้านใหม่นะครับเนาะ เอาละครับนะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ขอโทษหลายๆ ที่อาจจะบ่ลื่นไหล ช่วงนี้ขอนแก่นอากาศเย็นนะครับเนาะ รู้สึกว่าไอบ่อย เอาละนะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆ การรับชม ทุกๆ การติดตามนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ